ทุกคนรู้หรือไม่ว่าทวีปที่เล็กที่สุดคือทวีปอะไร คือทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียนั่นเอง
ทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย เป็นหนึ่งในเจ็ดทวีปของโลก ประกอบด้วยประเทศและดินแดนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ รวมถึงเกาะต่างๆ ในโอเชียเนีย
เรามาดูที่ตั้งของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียนะครับ ทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียตั้งอยู่ในซีกโลกใต้ของและซีกโลกตะวันออก โดยมีพื้นที่ส่วนใหญ่ครอบคลุมมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย ผมจะทิ้งพิกัดรวมไว้ให้นะครับ พิกัดมา ที่เหลืออ่านเอานะครับ ไม่ว่างแล้ว